ตอนนี้มาอยู่ที่ทับแขกแล้วนะครับ ทับแขกซันเซ็ต
อ่าตักซ้ายให้ เออแล้วให้กง
ตอนนี้เล่นทรายอยู่ที่ชายหาดนะครับ จิ๋ว
ว่าเว้ย
อาจิ๋วไหน
ทำเองแล้วกันนะพี่อูทำไม่
ไหน เรียกกงสิ เรียกกงสิบอกมาลงมาเล่นน้ำกัน
ตัว มันเพียง
เรียกกงแล้ว
ที่จะมาจะให้มันน้ำจำจำแจมแจ
ได้ไหม แล้วทำท่าว่ายน้ำจอมแจม
มแจ ม แจ มแจมแจมที่เนี่ยเนี่ยห้องรวมเลยมารอมาน้ำเมื่อจะน้ำนั้นนั้นน้ำบุเอาไหมได้จะนึง
เยอะน่าดู ไปเรียกกงเรามาเล่นน้ำมา พิมพ์
นุ่มไป ทำนี่ นี่ จะทำได้
เรียกกงสิ
ตัง ตังจัง
น้องพิมพ์ถอยไป
น้ำกัน
เจ๊น้อยเอาไว้
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
จะ เอาที่
เอาไหม
ไหน เอาตัวมา
เอาไหมเอาไหม
นี่มาถึง
ยืมไม่ถึงนะเขาบอกยืมไม่ถึง นี่กวางเดี๋ยวต้องต้องตัดแต่ว่าได้มัน
น้องเร็วเร็วจะมาจะเป็นน้ำดำแจม
มานี่มาพิมพ์มาหามามา
เที่ยวไหน มีเรือไหมลูก มีเรือไหม
ไม่มีเรือแล้วมีอะไร
ไม่มีเรือ
อ่าหน้าไปให้ป้าดูสิ
อะไร
เดี๋ยวมาช้อน ไหนไหน
เอาเอาจำ
นี่นี่อยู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 ่นี่ อ่ะเนี่ยอยู่เนี่ย
มีน้ำน้ำตำ ช่วยอยู่นี่มู
แล้วมีแมวไหมคะ แมวอ่ะ
ไม่
แมวมีไม่ใช่หรอ
ไม่ยืนมาคุณ
เรียกกงที่เรียกกงที่
แม่ไปแล้ว
แล้วมีช้างไหมลูกช้าง
ไม่มี
ไม่มี แล้วมีอะไรบ้างที่นี่มีอะไรบ้างคะ
ไม่มีหนูสาว
ทำไมนะป้า
ไม่มีหนู
ไม่แต่เดี๋ยวก็ต้องไปถ่ายแล้วล่ะ
สา ว
ตอนมันก่อนมันลงอ่ะ
ไม่ไม่มีหนูสาว
พอแล้วเฮีย
เดี๋ยวต้องไปแล้วพี่อู
มามามี
ฮะ
หนูสา
อู
ว
ครับ
พระอาทิตย์จะได้ ตันตันตันแขนหายตัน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 
ไม่เต้นเต้นกันดิ
นับเลขได้ด้วยนะ
ตันตัน
เออ
ตัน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 อ่ะแขนหายไปไหนอ่ะแขนหายไปไหน
เมื่อกี้ให้มันนับลูกแล้ว บอกว่า หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ป้าบอกให้เขาทำเจ็ดป้าทำเดียวทำ
เอาแขนหายใหม่แสดงใหม่
ดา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 
ดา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  ดาดาดา
อ่ะอ่ะทำพิมพ์ทำเอง
อ่ะต่อไปเป็นมายากลแขนหาย ดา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 
อ้าวไปไหนเอ่ย
ดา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 
เอามาเร็วเร็วมาเร็ว
เอาแขนหายไปไหนแขนหายไปไหน
อ้าวมาแล้วแขนมาแล้วแขนมาแล้วแขนมาแล้ว
มาแล้ว
อ้าว